คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันเสาร์ที่ 15 มกราคมนะครับผมมาสรุปให้สำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 4 ที่กระทรวงการคลังแจ้งมาล่าสุดนะครับที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับใครที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ก็ลงทะเบียนใหม่คนเก่าเบื้องต้นก็แค่ยืนยันสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้ได้ก็คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเรื่องที่เราจะต้องรอก็คือว่าเขาจะให้เท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหารือกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับการลงทะเบียนแล้วก็เรื่องเงินที่จะจ่ายให้ก็ต้องนำเสนอที่ประชุมครม.ต่อไปนะครับยังไงนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันเสาร์ที่ 15 มกราคมนะครับผมมาสรุปให้สำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 4 ที่กระทรวงการคลังแจ้งมาล่าสุดนะครับที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับใครที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ก็ลงทะเบียนใหม่คนเก่าเบื้องต้นก็แค่ยืนยันสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้ได้ก็คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเรื่องที่เราจะต้องรอก็คือว่าเขาจะให้เท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหารือกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับการลงทะเบียนแล้วก็เรื่องเงินที่จะจ่ายให้ก็ต้องนำเสนอที่ประชุมครม.ต่อไปนะครับยังไงนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ